Jack A ห้า E ขีด B หรือตัว A M H ทู ครับหรือ A M H สอง นั่นเองนะเป็นจักรเย็บผ้าคุณภาพสูงของแบรนด์แจ็คนะครับนะ แล้วตัวนี้นะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับสำหรับของแบรนด์แจ็คนะ เย็บได้ตั้งแต่ผ้าบางไปจนถึงผ้าหนา และที่สำคัญนะครับ ตัวนี้เป็นจักรเย็บระบบ เอ ไอ นะ มี เอ ไอ เข้ามาควบคุม นี้พิเศษกว่ารุ่นเก่าตรงไหน มีชิปประมวลผล Dual Core สองตัว มีชิป สอง ตัวเข้ามาประมวลผลในการ เย็บผ้าของเรานะครับดังนั้นเรื่องการเย็บความลื่นไหลในการเย็บตั้งแต่ผ้าบางจนถึงผ้าหนาไม่ต้องใช้ไขควงปรับเซตจักรใดๆทั้งสิ้นนะครับลุยไปได้เลยโปรโมชั่นพิเศษฉลองเปิดตัว Jack A ห้า E B นะครับจากปกติ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับจากปกติ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับโปรโมชั่นเปิดตัวเพียงแค่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยยี่สิบ ฟังไม่ผิด หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยยี่สิบ หมดเขตวันที่ สามสิบ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เท่านั้นหลังจากหมดโปรโมชั่นนี้แล้วจะกลับคืนสู่ราคาปกตินั่นก็คือ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ท่านไหนกำลังมองหาจักรเย็บผ้าคุณภาพสูงๆเกรดดีๆนะครับฝีเข็มเนียบๆเย็บได้ตั้งแต่บางหนายืด Jack A ห้า E B เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าณตอนนี้ ร้าน Ladda Sewing Machine confirm ขอบคุณครับ